แม่หอมบ่มาบ่ได้คุยกับปู่ดอก
มาไหว้ปู่กับย่ากัน
จ้ะมาคารวะมาไหว้
ครับอาคารวะ
แม่หอมบ่มาบ่ได้คุยกับปู่ดอก
มาไหว้ปู่กับย่ากัน
จ้ะมาคารวะมาไหว้
ครับอาคารวะ
เขาบ่ถึงดอกถ้าแม่หอมบ่มาแม่หอมบ่มาเขาบ่ถึงปู่
ตำหมากนะครับผมกำลังขึ้น
เดี๋ยวที่ขนาดตรง
นาคน้อยกำลังเตรียมไว้นะครับ
นาคน้อยมาผู้เดียวก็ซอยบ่ได้
<laughs>
แล้วก็ มันเป็นร่างทรงเนาะ
นางนางน้อยส่งแทนเลย
นาคน้อยส่งแทนเด้อปู่
กูว่าไม่ได้เราที่บอกเสียเอกเอาได้ค่าแต่หัว
แค่แต่หัวหลายที
ผู้แห่งสอน
เจ้าใครเอาแบบค่าแต่หัวดิ
ลูกบ่ได้เอาข้าวเหนียวมาใส่
คู่เอาไว้นี่วะ
น้ำอ้อยให้ปู่เด้อมีแต่น้ำอ้อยมามีแต่ผลไม้มาให้ปู่เด้อมีแต่หมากกับพลูมา
อยู่พุ่นแกคือกันล่ะ อยู่พุ่นนกก็ใส่ให้อยู่
ครับ
บ่ครบเดี๋ยวไปกินกับบ้านเนาะปู่เนาะไปได้แล้วล่ะออกพรรษาแล้วเดี๋ยวตอนแรกไอ้วันเขาใส่ให้
ครับผม
เอิ้นเราตลอดอยู่ดอก
ยาก็ดีเด้อจ้ะเด้อนางสมพรประหลาดมาหาปู่ยาจ้ามาไหว้ปู่กับย่าเด้อจ้ะเมื่อเป็นหอเป็นห้องลูกก็บ่ได้มาเด้อปู่เอ้ย
อืม
บ่ได้มา
คนยิงลูกเนี่ย
เดี๋ยวว่าให้เยอะดิ
จ้า
อย่าพาให้สิให้นำเด้
เมื่อเป็นหอเป็นห้องก็บ่ได้มาลูกมาก็ละวะเด้อจ้าตอนแรกลูกขอคุยกับปู่ในเด้อไปถึงบ้านแม่หอมลูกขอคุยกับปู่ในลูกคือฮอดจ้ะ
อ๋อปูยาแต่แซ่บคือหยัง
นางน้อย จ้านางน้อยเฮ็ดคำหมากให้ปู่พญาเด้อลูกก็วางได้เนาะปู่เอ้ยยาเอ้ยลูกก็วางข้างในนี่เด้อ
นี่หมองเดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่เดี๋ยวไม่เตรียม
นี่ได้แม่หลอดใส่บักข้าวนั่นบ่นี่
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ถุง
แม่เอา
โอ้ยอยากป้อน
น่าไปจุดข้างนอกกันไหมคะ
นี่เอาไว้ตั้งไว้ใส่
นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม
อ่ะมีเอาไว้ข้างข้างเราอยู่แม่แม่ไว้ข้าง
บรรยากาศไปแม่สมพรไหว้ปู่กับย่าเราเนาะ
ลูกวางในเด้อปู่เอ้ย
คารวะครับผม
ตามมาปู่วางข้างในนะจ๊ะบายไม่ก่อนไม่ก่อนนะ
เอียงล่ะ
บ่เป็นหยัง
ไม่ปู่
<laughs>
ไปเด้อยาเด้
ได้แล้วบ่
นะ
ได้ชัวร์แล้วบ่
บ่บ่ได้มาเอาตัวเนาะ
มาคะมาคารวะปู่ซื่อ
เอ๊ะ
ครับ
นี่ดาเพิ่นถามหวยดิน่ะบอกแม่เอาลงแม่น้อย
แม่สมพรฝันไปแม่สมพร
ได้ตัวใดน่ะ
ยัง
ยังบ่พาฝันดิ
ยังบ่ได้ฝัน
บอกไปนำแน่
นะ
ข่าวดิ
ถ้าเราฝันอยู่ว่าซั่น
ยังบ่ฝันนี่ไปทาใช่ไหมเอา
หาต้องดูดิเนี่ยมันจะมึงเลยน่ะ
<laughs>
ฮะ
อยู่เมืองเลยติ
มันข่าวน้ำดิ
ทาเอาอย่างอ่ะ
เออ ถ้าตัวเลขมีตัวเลขเด็ดๆบ่
เอาหวยก็บอกหวยดิ
แต่ยังบ่ได้เข้าไปคุยกับปู่เลย
แล้วมาคุยเพิ่นเนี่ย
อ่ามื้อนี้มามื้อนี้มายังยังยังบ่พอยังบ่พอ
ไปไปเขาคุยนำกัน ห้ามคุยเถอะ
ถ้าเราพอ
แม่หอมบ่มาจะไปคุยยังไงต้องไปคุยอยู่พุ่น
ต้องไปคุยอยู่พุ่น
ต้องไปคุยอยู่บ้านพุ่น
อ๋อแม่หอมไม่ได้มาด้วย
ไม่ไม่มา
มีแต่แม่สมพรมาวันนี้
ไอ้ที่มาแม่หอมแล้วออกไปแล้วสมพรมาบ้านกินเขาแล้วก็เลยมาไหว้ปู่ก่อน
สลับกันไปกันมา มาบ่พร้อมกัน
แล้วกลับไปแม่หอมก็มาบ้านก็คุยเราก็จังสิกลับบ้าน
ยากดอกเมื่อหนาหนูไปหาตำหนัก
เออ
เออไปสมัครเราก็สั่น
สิไปกินผัดหมี่ไปเมื่อนั้นผัดหมี่แซ่บ
เอ๊ะสิว่าแกงเสร็จนะสิเอกเนาะ
เออ
ผัดหมี่อันโคราชแห่งแซ่บครับ
เอ๊ะ
จ้ะเมื่อนั้นลาไปกินผัดหมี่โคราชแซ่บติดใจว่าให้ปูฟังอยู่
แซ่บเลย
นั่นสั่นนั่นสั่นที่ดานั่นแหละ
อ๋อ
ไปตำหนักแม่เมื่อนั้นผัดหมี่แซ่บแซ่บเลยว่ะ
เนาะ
ครับผม
ไปกินโคราชเนาะ
<laughs> กินโคราชเลย
อีกเวลา
มื้อเช้ายกหินก้อนใหญ่เอลเจ็ด ใส่ปอกสองเมตรพุ่น
เออ
อัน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 นี้ พูด
นี่สององค์พวกยานี่
กะกะเทปแค่นี้แมันบ่เนี่ยเดี๋ยวกะ
บ่ใส่กระจกพุ่นละเนาะ
ใส่กระจกแล้วก็โอ้หนุ่ม
จกด้านหลังพุ่นละเนาะให้เรากันเนาะ
โอ้ใส่กระจกหมดเลย
บ่ล่ะใส่เฮาใส่สองทีหลังกันจะเฝ้าใจฮ้อน
สามทิศสิ โอ้ใส่
<laughs>
ซ้อมก่อน
ใส่ก็ใส่แบบไหน
ครับผม
ใส่กระจกอัน
สองสองข้าง
สองข้างหลังพุ่นก่อนสิปล่อยขึ้นมันก่อนเดี๋ยวสิค่อยจ้างไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ค่อยจ้างไปใจเย็นก่อนสิอะไร ไปเรียนหน้าใส่เดี๋ยวใส่ขึ้นก่อน เป็นยอมเด้อแม่เห็นบ่ล่ะ
มาปูกับยาเขาเนาะครับพี่น้อง
ใจแก้ว
เอฟ ซี ครับผม มาเปลี่ยนพวงมาลัยให้ปู่กับย่าเขาเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดยามมื้อแลงนะครับผม มาไหว้ปู่ย่าเขานะครับเนาะ วันนี้เสี่ยเอกก็ได้มาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เมืองนะครับเนาะ
แต่แต่ว่ากินบ่แข็งอีหยังวะเนาะเนาะ เนี่ย ดินก็ยังอยู่วัดบ้านหนูเลยเออ ดินดินใช่แข็ง
แข็งมันเป็นได้อันนั้นนะ
เออ
ยาเอ้ย ได้แล้วเนาะหลังคาแบบนี้
อืม
นี่อย่างนะ
บอกให้เพื่อนมาเอานะ
มาที่นี่สามแบบ แบบสวยๆเป็นแบบนั้นมาต่างหากมาตั้ง
เออเฮ็ดจังซี่ กำลังงามนี่เป็นสีแล้วเนาะ
ที่หาด้วยแล้วบ่ล่ะมาใส่
ราคาแล้วสวยดี
มาใส่กระสาม เพราะว่า สามชุดก็ตลาดกับป่า
เขียว เป็นเขียว
ถ้าใส่เอาลงดินทรายมันจะกระสอบ
รอคนถวายกันเนาะ
อันนี้ก็ได้เนาะเอาใส่ใส่
ไปเข้าเกี่ยวของใส่ผ้าข้าม
ลูกเขาเสร็จแล้วบัด
เดี๋ยวจะมาจะมาจะโอ้ย ใส่ผ้ามันงามมันไม่ได้โซ่เนาะ ใส่ผ้าไม่ได้โซ่มันงามมัน
ไปวัดก็ว่าเสมอเลยหัวมันน่ะ
เพิ่น
แม่ใส่ทีละ
โซ่งาม
มันลูกแห้งแล้วแม่
เป็นโซ่ดิ อยู่ไหนมันอยู่มันใหญ่มาก มันอยู่ปีเดียวมันอยู่นี่
แม่ออกมาน้ำตกคือเลย ถ้าแม่ออกมาก็ต้องลากมา
ไม่ใหญ่ ไม่ได้กลับมา ไม่ได้กลับมา
ปูก็ยังบ่มีบอนปูไปเอาหุ่นมาก่อน
มื้อแลงก็สิไปถามปู่นะครับปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดมื้อแลงครับ
สร้างไว้ก่อนแล้วค่อยเอาหุ่นกับใครจังเพิ่น
จะได้ก็หายเด้อหายจะได้ก็หายเด้อ เรื่องกัน
<laughs> บ่ได้เอาธูปมานำ
ครับเพื่อน
<laughs> ธูปเสี่ยงทาย
บอกรถบอกยูทูบรถ
<laughs>
ขอพักรถ
บ่มีบ่มีธูปเสี่ยงทายติปู่
นี่
บ่มีธูปบ่
นี่คุณมี
เขียนบ่เป็นก็เขียนใส่ใน
ปู่เอ้ยเขียนให้ลูกหลานได้เด้อครับเด้อปู่เอ้ย
สิได้มาร่วมสร้างกัน
ครับผมจะได้มาร่วมสร้างเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้ร่วมสร้างนำกันนะครับเนาะ
ออกภาษาเราปูโสมปูญาสิให้ปูญาอยู่นี่สิให้อยู่
ครับ
ปูญาอยู่นี่สิให้อยู่ มาให้อย่างเดียวเดี๋ยวปู่มาวัด
<laughs> ให้อย่างเดียว
ให้อย่างเดียวเลยติ หัวบ่มีแต่ปู่หัวเราะโอ้ยร่ำรวยมันบ่มีนะบ่
ให้หัว ให้หัวถือเลขจังๆในปู
ร่ำรวยบ่มีนะแต่ปู่ ให้รวยจักเทื่อนะเป็นหยังปู่อีหยังภาษาก็ออกแล้วอีหยังก็แล้วแล้ว
ครับบอกเลขได้บัดนี้ครับผม
อืม
<laughs> เอาพรรษาแล้ว
ออกภาษาแล้วอีหยังก็ให้มันคือนะเป็นหยังปู่
ครับ นี่ก็เมืองตัวเลขนะครับผมจะได้ตัวเลขตัวใดครับผม มาลุ้นไปนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ลูกหลานก็นับถือคือกันนะจ๊ะเด้อทุกผู้ทุกคนที่อยู่บริเวณนี้จ้ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง ปู่โสมย่าสอนก็ดีจ้ะ ทุกปู่ที่อยู่นี่ทุกย่าที่อยู่นี่ องค์เล็กองค์น้อยองค์หยังลูกหลานนับถือหมดค่ะสมพรมากราบนะจ๊ะเด้อมื้อนี้สมพร บ่มี ร่างมานำเลยซื้อบ่ได้เด้อค่ะเด้อสมพรก็มีบุญแค่นี้จ้ะ แต่มาวัดนี้ยามใด มันอยากให้อย่างเดียวจ้ะ
ให้ลูกหลานได้หวยเด้อปู่เอ้ย
ลูกขอโทษขออภัยเด้อที่ว่า มาแล้วมาให้พ่อเบิ่งให้ปู่เบิ่งทุกครั้งเลยจ้ะ ก็ถือว่าปิติที่ดีนะจ๊ะเนาะ ปู่ย่ามาแล้วหยังมาแล้วเฮ็ดเสร็จหลายอย่างเดี๋ยวลูกมีลูกก็จะมาบำรุงรักษามาเฮ็ดมาหยังอยู่นี่ล่ะค่ะ
ลุ้นเป็นกำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หกมาก่อนแล้วครับผม หกมาแล้วนะครับผม
ปวด ไป
หกมาก่อนแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับหกมาแล้ว มาลุ้นไปนำกันนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ขอปู่ขอยายเพิ่นให้ จังๆเด้อปู่เอ้ย ให้ลูกให้หลานจังๆเด้อปู่เอ้ย
ขนาด ขนาดนั้นมายังอยากล้ำเลยนะ
<laughs>
เปิดให้เปิดแค่อย่างนี้โอ้
แห้งอยากเล่าเนี่ย <laughs>
เออ
ปูมันสุนมันอย่างเดียว
เออ ซูนอยู่ แต่ว่าบ่บ่มีล่างมาอย่างว่าแหละเนาะถ้าบ่
อืม
บ่มี
แค่ขั้นขั้นนี่ล่ำล่ำไปเลยเลยไปอาลา
ล่ำไปเลยเลยคันปล่อยเลยไปละเลย
คือไห้คือกัน
<laughs>
ก็ล้ำให้เราจังหน่อยบ่ได้ติ
พยายามควบคุม
ไปล่ำมีหันพอดี
ล้ำจังหน่อยบ่ได้ติ
ล่ำนาคล่ำนาค
ล่ำหนัก
บอกครูว่าเปิด
เออ
เพลง